สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันที่อำเภอเขาสวนกวางนะครับ ไอ้นี่ก็มาปลูกนะครับ พื้นที่ไม้ป่า นะครับ ตรงนี้ก็ปลูกรวมกันนะครับ ก็ประมาณ10 กว่าไร่ ครับของแฟนนะครับ เป็นบ้านเดิมนะครับ พื้นที่ ว่างนะครับ ไม่ได้ปลูก มันปลูกอ้อยนะครับก็เลยปลูกไม้ป่าเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็ไม้ป่าเข้าปีที่4นะครับ ก็10 ไร่ก็เป็นข้างล่างเป็น ทำนานะครับ ตรงนี้จะเป็นทำนาปี ช่วงนี้ก็หมดช่วงของเข้าไปแล้ว นะครับ แล้วก็ไม้ป่าก็ปลูก ทำสวนป่านะครับ ป่าจริง ๆนะครับ ซึ่ง ไม้ก็ปลูกผสมผสานนะครับ มียางนา มีพะยูง มีมอกกานี มีมะค่า มีประดู่ นะครับ มีไม้แดง แต่ที่เห็นสวยๆเนี่ยครับ คือก็เป็นยางนา ยางนาชุดนี้เริ่มสูงครับ เพราะปีที่แล้วผมได้เข้ามาแต่งกิ่งนะครับ ปีนี้นะครับตั้งใจจะเข้ามาแต่งกิ่ง นะครับ ชุดที่ยังไม่ได้แต่งข้างหลังนะครับ ซึ่งต้นมันเตี้ยนะครับเขาจะมาแต่ง แต่ว่า พี่สาวนะครับ กับแม่บอกว่าเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างในนี้มีงูเหลือมเยอะ นะครับ ปีก่อนนี้นะครับ มีการเอารถไถนะครับ มาตัด งูเหลือมติดกับรถไถไป 2-3 ตัวนะครับ เพราะว่าด้านบนนะครับ มันจะเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ นะครับเขาจะเลี้ยงไก่ ดังนั้นพอเป็นป่านะครับ แล้วก็จะหลังจากฟาร์มเลี้ยงไก่มันจะเป็นป่าชุมชนนะครับ เป็นป่าหมู่บ้านซึ่งเป็นป่ารกนะครับ ก็เลยนะครับเขาสั่งห้ามว่าอย่าเข้านะครับ ในพื้นที่นี้ นะครับ เพราะว่ามันจะมีงูเหลือมอยู่นะครับ ตั้งใจอยากจะมานะครับ แต่ง นี่ครับดูยางนานะครับ เริ่มจะสวยแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ มดแดงนะครับ มดแดงเริ่มเข้ามาทำรังแล้ว ก็เริ่มเป็นสวนป่า จากที่ได้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำเป็นสวนป่า ครับ ไม่กล้าเดินนะครับ ขอเหยียบปื๊ดๆไปก่อน นี่ครับมดแดงนะครับมดแดงก็จะมาอยู่ นะครับ ไม้ป่าก็เริ่มโต นะครับ แต่ข้างในเราเข้าไม่ได้นะครับ ไม่ได้กลัวงูเหลือมนะครับ แต่เกรงใจเขานะครับ เพราะเขาอยู่ ถอยก่อน ครับก็นี่ครับยางนานะครับ พื้นที่ยางนาก็สวย เราได้แต่งอีกสักชั้นหนึ่งแล้วก็ปล่อยนะครับ ให้ความสูง อยากแต่งไว้สัก3 เมตรก่อนนะครับ รอบแรก ยางนาถ้าไม่แต่งนะครับเขาก็จะ ต้นใหญ่นะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้มาทำแล้วลงนะครับ ต้นมันจะใหญ่นะครับ แต่ว่ามันไม่สูง เพราะว่า มันเอาอาหารไปเลี้ยงกิ่ง แต่พอเราได้แต่ง นะครับพอเราได้เก่งกิ่งออก นะครับ มันก็จะ ยืดขึ้น นะครับ ช่วงก่อนนะครับเนี่ยมีการปลูกตะไคร้นะครับ ปลูกตะไคร้หอมนะครับ เพื่อเอาใบสกัด พอไม่ได้เอาออกมันก็เป็นป่ารก แล้วก็มีหญ้านะครับมีหญ้านี่ตะไคร้นะครับที่ออกดอกอยู่ นี่ครับร่อง ครับไม้ประดู่ไม้มะค่าข้างในก็ นะครับสวย อึ๊บเข้ามานิดเดียวพอ เนี่ยครับยางนานะครับยางนาได้ทรงพุ่มอย่างนี้นะครับถือว่าโอเคแล้ว ได้ตัดได้แต่ง นะครับเดี๋ยวไปหามีดมาตัดเป็นตรงนี้หน่อย อยากดูความสวย ลำต้นใหญ่แล้วนะครับเข้าปีที่4ปลูกพื้นที่ ตำบล ตรงนี้ นาคำปุ่มนะครับ อำเภอเขาสวนกวาง ครับด้านหน้าติดถนนใหญ่นะครับก็เป็นที่นาปลูกข้าว นะครับด้านหน้าก็ปลูกข้าวเก็บเกี่ยวไปแล้ว ส่วนด้าน ครับเนี่ย ก็คือ ปลูกอ้อยก็ไม่มีคนนะครับดูแลเท่าไหร่แล้วก็ปลูกไม้ป่าเอาไว้เผื่อทำเป็นสวนป่า กับไว้เก็บเห็ดนะครับโอเคครับพามาชมเดี๋ยวเขามาแต่งบริเวณนี้หน่อย นะครับพามาชมดูไม้ป่านะครับผมโอเคครับฝากติดตามทุกป่าไปชมหน่อยนะครับสวัสดีครับ